พิธีเปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค สี่ และพิธีเทวาภิเษกองค์พระไพศพประจำสำนักงานอัยการภาค สี่ สำนักงานอัยการภาค สี่ เดิมตั้งอยู่ที่บริเวณศูนย์ราชการ ถนนกลางเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น เป็นอาคาร สี่ ชั้น บนพื้นที่ สอง ไร่เศษ ก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ใช้เป็นที่ทำการของสำนักงานอัยการต่างๆ รวม แปด สำนักงาน ด้วยปริมาณงานและบุคลากรเพิ่มขึ้น ทำให้สถานที่เดิมคับแคบไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน และการให้บริการประชาชน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายชูชัยอัคระ อธิบดีอัยการภาค สี่ ในขณะนั้น จึงได้ประสานกับธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่น เพื่อจัดหาพื้นที่ก่อสร้างสำนักงานอัยการภาค สี่ แห่งใหม่ กระทั่งได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดขอนแก่น และสำนักงานประมงจังหวัดขอนแก่น จำนวนกว่า ห้า ไร่ บริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้าง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งอยู่ห่างจากที่ตั้งเดิมประมาณ ห้าร้อย เมตร เมื่อร้อยโทณรงค์ศักดิ์ลิ้มวงทองมาดำรงตำแหน่งอธิบดีอัยการภาค สี่ ได้ดำเนินการต่อเนื่องจนได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างสำนักงานเป็นอาคารสูง สิบ ชั้น พร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชวลิตวงศานรเศรษฐ์ อธิบดีอัยการภาค สี่ ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคาร เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการให้ความเคารพนับถือองค์พระไพรศพเป็นเทพประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ตามตำนานพระไพรศพเป็นเทพหรือเทวาประจำทิศอุดร พระหัตถ์ขวาถือกระบองเป็นอาวุธ พระหัตถ์ซ้ายยกเสมออกแสดงการห้ามปรามไม่ให้เทวดากระทำผิด มีหน้าที่รักษาความยุติธรรมในสวรรค์ บัพพอัยการได้อัญเชิญตราพระไพศพมาประดับบนอินทนูเครื่องแบบของข้าราชการอัยการ ตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งกรมอัยการในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน เพื่อความเป็นสิริมงคลของข้าราชการฝ่ายอัยการ และบุคลากรของสำนักงานอัยการภาคสี่ นายชวลิตวงศานรเศรษฐ์ อธิบดีอัยการภาคสี่ในขณะนั้นจึงมีดำริให้สร้างองค์พระไพรศพขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร โดยสำนักงานอัยการสูงสุดอนุญาตให้จัดสร้างศาลาประทับองค์พระไพรศพ ณ บริเวณประตูทางเข้าด้านทิศใต้ของอาคารแห่งใหม่ เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของข้าราชการฝ่ายอัยการและประชาชนทั่วไป สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของข้าราชการฝ่ายอัยการ และบุคลากรสังกัดสำนักงานอัยการภาคสี่ ได้มีการประกอบพิธีเปิดอาคารอย่างเป็นทางการ พร้อมประกอบพิธีเทวาภิเษก บวงสรวงองค์พระไพรศพ โดยในการเปิดป้ายอาคาร มีนายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริ อัยการสูงสุด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับเมตตาจากพระราชวชิรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกันนี้ยังได้รับเมตตาจากพระเถราจารย์หลายรูปในการประกอบพิธี อาทิ พระสมุทรวชิระโสพล หรือหลวงปู่อิฐวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูภาวนาเจติยาภิบาล หรือหลวงพ่อทวีวัดพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคายเป็นต้น พร้อมกันนี้ นายเรวัตจันทร์ประเสริฐ ประธานคณะกรรมการอัยการ คณะกรรมการอัยการ ผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้บริหารสำนักงานอธิบดีทั้งหกสำนักงานในพื้นที่ภาคสี่ อัยการจังหวัดทั้ง สี่สิบเก้า สำนักงานเข้าร่วมในพิธี นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากประธานศาลอุทธรภาคสี่ อธิบดีผู้พิพากษาในพื้นที่ภาคสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ รวมถึงภาคประชาชนของสำนักงานอัยการทั้ง สิบสอง จังหวัดในพื้นที่ภาคสี่ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีด้วย
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำนักงานอัยการภาคสี่ จะเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของบุคลากรที่มีความซื่อสัตย์ สุจริตเที่ยงธรรม พร้อมสร้างความยุติธรรมให้แก่ประชาชนได้อย่างแท้จริง ผมขอขอบคุณ คณะทำงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ตั้งใจ ให้การจัดงานในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วม พิธีเปิดอาคารสำนักงานอัยการภาคสี่ในวันนี้
จากอดีตสู่ปัจจุบัน ข้าราชการฝ่ายอัยการและบุคลากรสำนักงานอัยการภาคสี่ พร้อมที่จะสืบสานเจตนารมณ์ ทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรม รักษาผลประโยชน์ของรัฐ คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ด้วยความพร้อมของอาคารที่ทำการแห่งใหม่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เรามุ่งมั่นที่จะผดุงความยุติธรรม พร้อมเป็นที่พึ่งด้านกฎหมายของรัฐและประชาชนอย่างแท้จริง